สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำบราวนี่เนื้อเค้กนะคะ เนื้อจะฟูนุ่มไม่หนักแต่ก็จะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากกว่าเค้กนะคะ เตรียมพิมพ์ไว้ก่อนนะคะ เราใช้พิมพ์สิบคูณสิบนิ้ว เพราะว่าอยากได้บราวนี่ชิ้นบางๆ ถ้าหากชอบชิ้นหนาๆให้ใช้พิมพ์เล็กกว่านี้ เสร็จแล้วก็ไปละลายเนยสดช็อกโกแลตผงโกโก้ไว้ค่ะ เราใช้วิธีการตุ๋นเอานะคะ คนจนละลายหมดแล้วปิดไฟได้เลย พักไว้ให้คลายร้อนก่อนที่จะนำไปใส่ในส่วนผสมค่ะร่อนส่วนผสมของแห้งแป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟู แล้วก็วานิลาค่ะ ถ้าหากใช้วานิลาน้ำใส่ในส่วนผสมของไข่นะคะ วางไว้ด้านข้าง แล้วก็มาตีไข่กับน้ำตาล ใช้ไข่สองฟองนะคะ ใช้น้ำตาลทรายป่นนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลทรายประมาณ สี่ถึงห้า นาที ให้น้ำตาลละลายให้หมด แล้วก็ให้ไข่ขึ้นฟู นิ้วจุ่มไปนะคะ แล้วก็บี้ไม่มีเศษน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วค่ะ ช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้ไม่รอแล้วนะคะ เทลงในส่วนผสมของไข่ คนตะล่อมให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็แป้งค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันนะคะนำใส่พิมพ์เกลี่ยให้เสมอกัน จะโรยถั่วแล้วก็ธัญพืชนิดหน่อยนะคะ วอร์มเตาก่อนจะอบไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ไม้จิ้มฟันสะอาดไม่มีรอยเค้กติดขึ้นมา แสดงว่าสุกแล้วนำออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนแล้วถึงจะมาตัด บราวนี่เนื้อเค้กนะคะ ก็จะฟูแต่เนื้อจะแน่นกว่าเค้กนะคะ